สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับวิดีโอพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวสินค้าจากมุมมองส่วนผสม เพื่อให้คุณมีข้อมูลที่ครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ช่วยกดก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงส่วนผสมสุดฮิตกันนั่นก็คือวิตามินซีใครๆก็เคยได้ยินแต่คุณประโยชน์ของวิตามินซีไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการทาหรือว่าในรูปแบบการกิน แต่ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือในโลกการวิจัยแล้วก็การคิดค้นสูตรหรือว่า skincare formulation เนี่ยวิตามินซีเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่มีความ formulate ให้คงทนได้ยากที่สุด และมีการโต้เถียงกันมากมายว่ามันสามารถเห็นผลได้จริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นแค่กิมมิค ถ้าใครเคยดูวิดีโอของดร. Dre หรือว่าคุณหมอผิวหนังเจ้าแม่ skincare บน YouTube ที่ไม่ใช้วิตามินซีเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่าอิงพูดถึงอะไรอยู่ วันนี้เนี่ยอิงก็จะมาอธิบายมุมมองของอิงให้ฟังอย่างละเอียด และเปรียบเทียบส่วนผสมวิตามินซีของแต่ละแบรนด์ดังๆในตลาดตอนนี้ เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ใช้รูปแบบของวิตามินซีที่ไม่เหมือนกันสักแบรนด์เลย และแต่ละตัวก็มีประสิทธิภาพที่ไม่เท่ากันในแง่มุมต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพยายามทำความเข้าใจก่อนว่าวิตามินซีมันคืออะไรกันแน่ วิตามินซีเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ด้วยกันนะครับ แบบแรกเนี่ยก็คือวิตามินซีในรูปแบบธรรมชาติ 100%ที่ไม่ได้ทำการปรับแต่งนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า ascorbic acid แบบที่2นะครับก็คือวิตามินซีที่ได้ทำการปรับแต่งมา ที่เรียกว่า vitamin C derivatives หรือว่าอนุพันธ์วิตามินซีนั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังๆในตลาดเนี่ยเขาก็ใช้ทั้ง 2 แบบนะครับ และสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอิงก็จะแบ่งการรีวิวออกตาม 2 กลุ่มนี้ ตัว ascorbic acid ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัววิตามินซีที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะที่สุด ว่าสามารถทำ3อย่างนี้ได้ อย่างแรกคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยปกป้องผิวได้จากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแสง UV นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือมันสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในผิวเราให้ผลิตเพิ่ม สุดท้ายนะครับก็คือมันสามารถช่วยลดจุดด่างดำบนผิวเราได้ แต่ปัญหาใหญ่ของวิตามินซี ascorbic acid คืออะไร ascorbic acid เนี่ยมีความไม่เสถียรสูงมากถ้าเกิดโดนแสงแล้วก็อากาศ ซึ่งถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ไม่หมดเนี่ยมันก็จะเสียประสิทธิภาพไปภายในไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่อาทิตย์เท่านั้น มันจึงเป็นส่วนผสมที่สร้างความปวดหัวให้กับผู้ผลิตหรือว่าคนคิดค้นสูตรอย่างมาก นอกจากนี้เนี่ย ascorbic acid มีสิทธิ์ทำให้เกิดการระคายเคืองได้ค่อนข้างสูง เพราะว่ามันต้องอยู่ในค่ากรด pH ที่ 3.5 นะครับ ซึ่งมันอาจทำให้หน้าแสบหรือว่าเกิดการคันได้ ปัจจุบันนี้เนี่ยแบรนด์ต่างๆ ก็เลยหันมาพยายามหาวิธีเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ก็เลยเป็นที่มาของ vitamin C derivatives หรือว่าอนุพันธ์วิตามินซีนั่นเอง ซึ่งก็คือตัว ascorbic acid ที่ได้ทำการปรับแต่งเพื่อให้มันน่ารักมากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าอนุพันธ์วิตามินซีเนี่ยถึงมันจะเสถียรกว่า แล้วก็ใช้งานง่ายกว่าสำหรับทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ย แต่มันก็มีงานวิจัยน้อยกว่า มีปัญหาเรื่องการแปลงเป็นสิ่งที่ผิวเราจะใช้ได้ และอาจมีประสิทธิภาพที่น้อยกว่า ascorbic acid แต่จะน้อยกว่าในแง่ไหนบ้าง แล้วก็จะคุ้มเงินและเวลาของเรามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวอิงก็จะไล่ให้ฟังทีละตัวนะครับ เรามาเริ่มจากตัวดังๆในตลาดที่ใช้ ascorbic acid กันก่อนดีกว่าครับ ตัวแรกที่อิงจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นตัวที่ ไม่พูดถึงไม่ได้ในวิดีโอวิตามินซี เพราะว่ามันเป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงการผลิตวิตามินซีในตลาดไปเลยนะครับ นั่นก็คือตัว skinceuticals Ascorbic Acid 15%ในปี 2005 เนี่ยก็มีคุณหมอคนหนึ่งชื่อว่า Dr. Sheldon Pinel เขาค้นพบว่าการใส่วิตามิน E กับ ferulic acid คู่กับตัว ascorbic acid เนี่ยมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์มีความเสถียรมากขึ้น แล้วก็สามารถอยู่ได้นานขึ้น ซึ่งการค้นพบนี้เนี่ยก็สร้างความฮือฮามากๆเลยในโลก skincare และทำให้แบรนด์ต่างๆ ก็หันมาก๊อปปี้สูตรนี้ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ต้นตำรับของคุณหมอเนี่ยก็ขายอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทสำหรับ 30 ml นะครับ และความที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันใช้ ascorbic acid เป็นตัวที่ไม่ได้ปรับแต่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติทั้ง 3 อย่างที่วิตามินซีสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของความตรงเคลมของ Product ตัวนี้อิงก็ขอให้ 9 เต็ม 10 คะแนนสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะครับ ตัวนี้มันก็ส่วนผสมค่อนข้างน้อย แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำหอมหรือว่าน้ำมันหอมละเหยมา แต่ว่าอย่างที่อิงได้บอกไป ascorbic acid เนี่ยมันต้องอยู่ในค่า pH ที่เป็นกรดประมาณ 3.5 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย อิงก็เลยขอให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ 5 เต็ม 10 คะแนนสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะครับ ตัวต่อไปก็คือตัว Kiehl's Powerful Strength Line Reducing Concentrate ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้วิตามินซี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ ascorbic acid ตัวที่ 2 ก็คืออนุพันธ์วิตามินซีที่เรียกว่า ascorbyl glucoside อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่าจะใช้ซิลิโคน แล้วก็ใช้สารทำละลายเป็นหลัก เพราะว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยมันจะสามารถช่วยให้ตัว ascorbic acid เนี่ยมีความคงทนได้มากขึ้น แต่ว่าในสูตรนี้ก็ไม่มีตัววิตามิน E แล้วก็ไม่มี ferulic acid เหมือนในตัว skinceuticals นะครับ ในส่วนของอนุพันธ์ ascorbyl glucoside เนี่ยตัวนี้มันก็มีความเสถียรสูง แล้วก็มีความใช้ง่าย แต่ว่ามันก็มีงานวิจัยสนับสนุนน้อย ปัญหาใหญ่ของอนุพันธ์วิตามินซีต่างๆเนี่ยก็คือมันต้องแปลงกลับมาเป็น ascorbic acid ให้ได้เมื่ออยู่บนผิวเรา เพื่อที่ผิวเราจะได้อนุญาตให้มันเข้ามาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆว่าอนุพันธ์วิตามินซีเนี่ยก็เหมือนคนที่เดินทางเข้าประเทศที่ต้องโดนกักตัวก่อน 14 วัน ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะโดนส่งกลับหรือว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้า ในขณะที่ตัว ascorbic acid เนี่ยเหมือนกับคนที่เดินทางเข้าประเทศและไม่ต้องกักตัวในยุคก่อนโควิดนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว ascorbyl glucoside เนี่ยมันก็มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็น ascorbic acid ได้บางส่วน แต่ในปริมาณที่ไม่แน่ชัด แปลว่ามันอาจเห็นผลหรือว่าอาจไม่เห็นผลก็ได้ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นขวดสีชานะครับ ก็อาจจะช่วยป้องกันแสงได้บ้าง ส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงก็จะห่อฟอยล์อีกรอบนึงนะครับ หรือว่าเอาไปแช่ตู้เย็นเลย และอิงก็แนะนำให้ทุกคนใช้ให้หมดให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วอิงคิดว่าสำหรับตัวสูตรแล้วก็ตัววิตามินซีตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างตรงเคลมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็เลยขอให้ 7 เต็ม 10 คะแนน ในแง่ของความเหมาะสมสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ใส่น้ำหอมมาเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์วิตามินซีในช่วงตอนเช้า เพราะว่ามันจะได้ช่วยป้องกันแสง UV นะครับ แต่น้ำหอมพวกนี้เนี่ยมันกลับเป็นตัวที่สามารถ oxidize ได้ง่ายเมื่อโดนแสง UV และทำให้เกิดการระคายเคืองได้บนผิวนะครับ อิงก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะใส่น้ำหอมมาเพื่ออะไร It sort of defeats the whole purpose หรือว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่คิดว่าถ้าเกิดมันมีกลิ่นส้มเนี่ยมันแปลว่าต้องมีวิตามินซีเยอะหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ความจริงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับความเหมาะสมสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอิงก็ขอให้ Product ตัวนี้แค่ 3 เต็ม 10 คะแนนเท่านั้น โอเคครับ ถ้างั้นเนี่ยเรามาลองดูทางฝั่งของผลิตภัณฑ์ที่มีแต่อนุพันธ์วิตามินซีกันบ้างดีกว่า ตัวแรกนี่ก็คือตัว Garnier Light Complete Vitamin C ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นวิตามินซีเข้มข้น 30 เท่า ลดเลือนจุดผิวดูใสภายใน 3 วันนะครับ โอเค ถ้างั้นเนี่ยเรามาดูอนุพันธ์วิตามินซีของตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้เขาใช้ ethyl ascorbic acid หรือว่าอิงขอเรียกว่า EAC นะครับ เป็นตัวที่มีความเสถียรมากกว่า ascorbic acid แต่ว่าก็มีงานวิจัยน้อยมากๆ เช่นกันสำหรับตัว EAC เนี่ยอิงก็เจองานวิจัยแค่อันเดียวนะครับ จากบริษัทขายสารเคมีที่ชื่อว่า Chemland เขาก็บอกว่าตัว EAC เนี่ยสามารถแปลงเป็น ascorbic acid ได้บนผิวเรามากถึง 86.4%ซึ่งก็ค่อนข้างสูงกว่าตัวอนุพันธ์อื่น ๆ ในตลาดนะครับ แปลว่าโอกาสที่จะได้รับผลดีจากตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงกว่าตัวอื่น ๆ แต่ก็ยังน้อยกว่าตัว ascorbic acid และในส่วนของคุณสมบัติ 3 อย่างที่ควรได้รับจากวิตามินซีเนี่ยก็มีงานวิจัยจากบริษัทขายเคมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เขาทำการทดลองแบบ in vitro หรือว่ายังไม่ได้ทำการทดลองบนมนุษย์จริง แต่เขาก็เคลมว่าสามารถทำได้ทั้ง 3 อย่างนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยอิงก็เลยคิดว่าตัว EAC เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่าก็ยังมีงานวิจัยน้อยเกินไปที่จะบอกได้อย่างแน่ชัดว่ามันดีหรือว่าไม่ดี ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันไม่ได้ระบุว่ามันใส่มากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถเห็นผลได้จริงหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีส่วนผสมอื่นๆนะครับ เช่น niacinamide กับ BHA สองตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้ และส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงก็คงหวังผลจากส่วนผสม 2 ตัวนี้มากกว่าตัววิตามินซีที่อยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงก็ขอให้ Product ตัวนี้แค่ 3 เต็ม 10 คะแนนสำหรับความตรงเคลมนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงคิดว่ามันอาจจะเคลมเกินจริงไปนะครับ ในเรื่องของความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับ แน่นอนว่าอนุพันธ์วิตามินซีเนี่ยมันก็จะต้องเหมาะสมมากกว่าตัว ascorbic acid เพราะว่ามันไม่ต้องอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นกรด แล้วก็มันจะไม่มีความรุนแรงเท่านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือใส่แอลกอฮอล์เยอะ แล้วก็มีส่วนผสมน้ำหอมตาม list ตรงนี้เลยนะครับ เป็นส่วนผสมน้ำหอมที่อยู่ใน EU Allergen List ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็เลยขอให้มันแค่ 2 เต็ม 10 คะแนนสำหรับความเหมาะสมสำหรับคนผิวแพ้ง่าย ตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Boots Brightening Intensive Serum ตัวนี้เขาก็ใช้อนุพันธ์วิตามินซี 2 ตัว ตัวแรกก็คือตัว EAC เช่นกันที่เหมือนกับในตัว Garnier ตัวที่ 2 ก็คือตัว Ascorbyl Tetraisopalmitate หรือว่าอิงขอเรียกว่า ATIP นะครับ ตัวนี้ก็มีความเสถียรต่อแสงกับอากาศเช่นกัน แต่ว่าก็มีงานวิจัยน้อยมากๆเลยนะครับ และเช่นกันงานวิจัยพวกนี้ก็ทำโดยบริษัทขายสารเคมีที่มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วก็ยังไม่ได้ทดลองบนมนุษย์จริงนะครับ แต่ว่างานวิจัยพวกนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามันมีผลดีหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกเลยก็คือมันสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็น ascorbic acid ได้บนผิวเรา แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ และในแง่ของคุณสมบัติ 3 อย่างที่ควรได้รับจากวิตามินซีในตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้ง 3 อย่าง โดยรวมแล้วเนี่ยอิงก็เลยคิดว่าตัว ATIP เนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเช่นกัน และในตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุเหมือนกันนะครับว่าใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็ไม่สามารถตอบได้อย่างแน่ชัดว่ามันจะสามารถเห็นผลได้มากน้อยแค่ไหน อิงก็เลยขอให้คะแนนความตรงเคลมของตัวนี้เนี่ย5เต็ม 10 คะแนนนะครับสำหรับความเหมาะสมสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยอย่างที่อิงได้อธิบายไปนะครับตัวอนุพันธ์วิตามินซีต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความเหมาะสมมากกว่าตัว ascorbic acid แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยก็มีน้ำหอมเยอะเหมือนกันนะครับ มี linalool limonene แล้วก็มี fragrance เพราะฉะนั้นอิงก็เลยขอให้มันแค่ 4 เต็ม 10 คะแนน ตัวต่อไปก็คือตัว It's Skin Power 10 Formula ตัวนี้เขาก็ใช้อนุพันธ์เดียวกับตัว Boots นะครับ ตัว ATIP แปลว่ามันค่อนข้างเสถียรแล้วก็สามารถแปลงกลับเป็น ascorbic acid แล้วก็มีคุณสมบัติทั้ง 3 อย่างครบนะครับ ส่วนผสมหนึ่งที่อิงคิดว่าน่าสนใจในตัวนี้นะครับ ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับวิตามินซีแต่ว่าอิงอยากพูดถึงเนี่ยก็คือตัว polyglutamic acid ตัว polyglutamic acid เนี่ยมันก็จะเป็น humectant นะครับ แปลว่ามันจะช่วยดึงน้ำจากในอากาศเข้ามาในผิวเรา คล้ายๆกับตัว hyaluronic acid ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าตัว polyglutamic acid เนี่ยมันมีความสามารถดึงน้ำได้มากกว่า hyaluronic acid ถึง 5 เท่า มันก็เลยเป็นส่วนผสมที่อิงอยากลองมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลองในตัวนี้ มันจะมีตัวของ The Inkey List นะครับที่จะเป็น polyglutamic acid serum ซึ่งเดี๋ยวอิงจะลองแล้วก็มารีวิวให้นะครับ กลับมาที่ตัว It's Skin นะครับ ตัวนี้เนี่ยอิงก็ยังไม่เคยลองนะครับ เพราะฉะนั้นอิงก็ขอไม่ให้คะแนน แต่ว่าสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยตัวนี้มันก็มี fragrance หรือว่าน้ำหอมเช่นกัน และหลายคนก็อาจจะสังเกตว่ามันมีตัว methyl paraben ซึ่งเป็นสารกันบูดที่มาจากครอบครัว paraben แต่ว่าอย่างที่อิงได้บอกไปในวิดีโอก่อนๆเนี่ยอิงก็ไม่มีปัญหากับตัว paraben เลย แล้วก็อิงก็คิดว่ามันเป็นการสร้างความกลัวที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ เอาละครับเมื่อกี้เนี่ยอิงก็ได้รีวิวผลิตภัณฑ์ไปบางตัวนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออีกหลายตัวเลย ซึ่งเดี๋ยวอิงก็จะเอามาทำเป็นวิดีโอ part 2ให้นะครับ สรุปได้ง่ายๆนะครับว่าตัว ascorbic acid หรือว่าวิตามินซีธรรมชาติ 100%เนี่ยมันมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะว่าสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในผิวเราได้จริง แต่ก็มีโอกาสทำให้เกิดการระคายเคืองบนผิวเราได้ค่อนข้างสูงเช่นกัน และมีความไม่เสถียรอย่างมาก คนจึงหันมาใช้อนุพันธ์วิตามินซีที่มีงานวิจัยน้อยกว่า อาจไม่เห็นผลเท่าไหร่ แต่ว่าก็เหมาะกับคนที่มีผิวแพ้ง่ายมากกว่า ที่สำคัญก็คือสามารถอยู่ได้นานกว่าเช่นกัน ในมุมมองส่วนตัวของอิงแล้วเนี่ยอิงไม่มั่นใจในอนุพันธ์วิตามินซีเท่าไหร่นะครับ ในขณะเดียวกันอิงก็คิดว่าตัว ascorbic acid เนี่ยมันใช้ค่อนข้างยาก อิงก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้วิตามินซีเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะเมื่อมันมีส่วนผสมอื่นๆในโลกนี้ที่สามารถทำในสิ่งที่วิตามินซีทำได้ แล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะ เช่นวิตามิน A หรือว่า AHA BHA นะครับ แต่ว่าอิงก็ไม่ได้มาบอกให้คุณอย่าใช้วิตามินซีนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณนะครับ แต่ถ้าคุณอยากใช้วิตามินซีไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยอิงก็แนะนำให้หาสูตรที่ไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ และถ้าคุณเป็นคนที่อยากลองใช้ ascorbic acid เนี่ยอิงก็มีไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการทำเซรั่ม ascorbic acid สดใช้เองทุกอาทิตย์ เพื่อตัดปัญหาที่ ascorbic acid เนี่ยจะเสื่อมสภาพเร็ว ไว้เดี๋ยวอิงก็จะไปโรงงานเพื่อที่จะทำคลิปสาธิตให้ทุกคนดูนะครับ แต่อิงบอกไว้เลยนะครับว่ามันทำไม่ยากเลย แล้วก็สามารถทำที่บ้านได้ทุกอาทิตย์ถ้าเกิดคุณมีอุปกรณ์แล้วก็สารเคมีต่างๆ และในสูตรของคุณเนี่ยก็สามารถเลือกที่จะไม่ใส่น้ำหอมได้ แล้วก็สามารถทำให้เหมาะกับผิวคุณได้มากกว่าเช่นกันสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยอิงก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิตามินซีเพื่อที่จะไปช่วยในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อดีนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ และเช่นเคยอิงก็จะใส่ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่อิงพูดถึงรวมถึงงานวิจัยทั้งหมดที่อิงได้อ่าน เพื่อนำความรู้มาให้ทุกคนลงไปใน description box ด้านล่างนะครับ แล้วก็ช่วยฝากติดตามโซเชียลมีเดียของอิงด้วยนะครับ อิงก็จะมีโพลทุกอาทิตย์เพื่อถามว่าคุณอยากให้อิงพูดถึงหรือว่ารีวิวอะไรต่อสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับ